ควันหลงเกมไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบการท่าเรือ FC ก็แน่นอนนะครับเรารู้ผลกันแล้วว่าการท่าเรือบุกไปเอาชนะทางบุรีรัมย์ได้ 1-0 นะฮะประตูชัยจากชินวัฒน์วงชัยซึ่งโอ้โหมันกลายเป็นเกมที่ถือว่าพลิกล็อกถล่มทลายมากเลยนะฮะเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรัมย์จัดตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมจะขยี้การท่าเรือให้แหลกไปเลยเพราะว่าไปดูกับฝั่งของการท่าเรือตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหคือถามว่าพร้อมไหมมันก็ต้องเต็มที่สุดเท่าที่ทำได้แหละครับแต่นักเตะที่มีเนี่ยโอ้โหไม่มีทั้งบดินทร์ผาลานะครับยังไม่มีธีรศักดิ์เผยพิมายปกรณ์เปรมพักก็ไม่มีชื่อเพราะเจ็บนะครับเช่นเดียวกับพวกปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับเมื่อวันที่ผ่านมายังไม่มีลอสนาดูมูย่าด้วยนะครับซึ่งมีข่าวว่าเดินทางไปต่างประเทศนะฮะเลยไม่มีชื่อในแมตช์นี้รวมไปถึงฟันบูโตสก็น่าจะร่างกายไม่ได้เต็มร้อยเพราะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองการเล่นในเมื่อวานที่ผ่านมาผู้เล่นนะครับเฉิมศักดิ์เล่นเซนเตอร์มีชินวัตรเล่นด้วยเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกแบบนี้รอโดนพวกสุพนัทบิโซลี่โบเคียยิงประตูได้เลยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นอย่างที่บอกไปคือเมื่อวานเนี่ยพอบุรีรัมย์จัดชุดใหญ่ลงแฟนบอลเองความคาดหวังก็มองว่าต้องยิงท่าเรือให้ได้อย่างน้อยมี 2-3 ประตูแน่นอนนะฮะก็หลายคนบอกเอ้ยจัดตัวแบบเนี้ยท่าเรือรอโดนแน่คือหน้าเป้าก็มีตัวหลักคนเดียวคือแพนเนลเอ็มลาป้านะครับค้ำไว้ด้านบนแต่ว่าตัวที่คอย support เนี่ยจริงๆแฟนบอลท่าเรือผมก็มองนะว่าโอ้โหจัดแบบเนี้ยจะเล่นยังไงจะสู้กับบุรีรัมย์ยังไงที่ยิงประตูแบบถล่มทลายมากๆในเกมในบ้านช่วงหลังทั้งถล่มเชียงรายถล่มขอนแก่นเองเขายิงแบบไม่ไว้หน้าเลยนะฮะเกมเนี้ยไปไปมาพอกลายเป็นท่าเรือนำก่อนนะครับลูกเตะมุมสิทธาเปลี่ยนทางมาให้ทางชินวัฒน์เนี่ยได้ชาร์จเข้าไปที่เสาสองเนี่ยโอ้บุรีรัมย์เอง จริงๆก็ว่าบุกหนักไหมก็บุกอยู่แล้วยิ่งบุกกว่าเดิมครองบอลเกมนี้บุรีรัมย์เนี่ยไปดู 76% นะครับมากกว่าการท่าเรือประมาณ3เท่าตัวเลยแล้วแน่นอนเรื่องโอกาสยิงบุรีรัมย์25 ครั้งครับโอ้โหยิงแบบเยอะมากๆโอกาสตรงนี้หาช่องหาจังหวะยิงต่อเนื่องมากกว่าท่าเรือเกิน1เท่าตัวท่าเรือเนี่ยประมาณแค่10 ครั้งเท่านั้นแต่สำคัญคือบุรีรัมย์ยิงตรงกรอบแค่7 ครั้งนะฮะต้องชื่นชมเซฟของสุพรยศที่วันนี้ถือว่านิ่งมากไม่ได้หวั่นเสียงเชียร์แฟนบอลบุรีรัมย์ที่พยายามจะกดดันข่มขวัญการท่าเรือเลยนักเตะท่าเรือพอมันกลายเป็นนักเตะในชุดที่อาจจะไม่ได้มีสตาร์แบบเต็มทีมมีตัวดาวรุ่งหรือมีตัวที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองกับการท่าเรือที่เพิ่งย้ายมาหรือย้ายมานานแล้วและไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าทุกคนพยายามวิ่งสู้ฟัด ไล่บอลกันอย่างเต็มที่เต็มสูบจริงๆ นักเตะการท่าเรือที่วิ่งเกิน 10 กิโลในเกมนี้มีถึง 4 คนนะครับชานุกูลการิน วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ชัยวัฒน์บูราณ สุพนันท์บุรีรัตน์และอีก1คนเกือบ 10 กิโล 9.8 กิโล อัสนาวี มังกัวลัม แถมเกมนี้นารุกบุรีรัมย์โอ้โห กลายเป็นว่าใช้โอกาสเปลืองครับไปดูโอกาสการยิงในแมตช์นี้เนี่ย 4-5 คนของบุรีรัมย์คือสร้างโอกาสยิงมากสุดในเกมนี้นะเพราะท่าเรือที่สร้างโอกาสยิงมากสุดเนี่ยแค่ 2 ครั้งนะต่อคน สุพนัทโอกาสยิง 7 ครั้งไม่ได้เลยโบเคีย 6 ครั้ง เขาสิทธิ์ 3 ครั้ง เช่นเดียวกับสุภชัยใจเด็ดที่ลงเป็นสำรองก็มียิงชนเสาไปด้วยเหมือนกันบิโซลี่เกมนี้ดาวซัลโวไทยลีกกลายเป็นว่าเล่นไม่ค่อยออกมีโอกาสยิงไปแค่2ครั้งแล้วก็ไม่ได้ประตูแน่นอนนะฮะแต่ผลมันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้การลุ้นแชมป์ลีกมันก็สนุกขึ้นนะครับเพราะว่าแบงคอกก็มีโอกาสที่จะไล่บุรีรัมย์ทันมากขึ้นไปดูปัจจุบันตอนนี้บุรีรัมย์มีทั้งหมด 51 แต้มนะครับจาก 21 เกมส่วน BU มี 43 แต้มจาก 20 เกมก็คือแข่งน้อยกว่าบุรีรัมย์ 1 เกมแล้วถ้า BU เอาชนะได้นะครับแล้วแข่งเท่ากับบุรีรัมย์ช่องว่างระหว่าง BU กับบุรีรัมย์เนี่ยมันจะเหลือแค่ 5 แต้มเท่านั้นก็ถือว่ามีโอกาสมากขึ้นกับการที่จะเบียดแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์แม้ว่าก่อนนี้เองโอ้โหหลายคนอาจจะมองว่าโอ้บุรีรัมย์พอยิงถล่มทลายอย่างนี้ BU มีสะดุดบ้างเนี่ยน่าจะง่ายและสำหรับทางบุรีรัมย์ที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 10 แต่พอมาสะดุดแพ้คาบ้านให้การท่าเรือโอ้โหกลายเป็นว่าทุกอย่างมันยังมีโอกาสเสมอกับการที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ